คืออย่างที่บอกเราเองเนี่ยไม่ค่อยเห็นภาพแบบนี้แล้วเราก็เคยเห็นแต่ในหนังฝรั่งแล้วก็นานๆทีบ้านเราเนี่ยนะฮะจะเกิดปรากฏการณ์นี้ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะอย่างที่ทราบลองประมวลให้ดูก่อนเพราะวันนี้เราส่งทีมข่าวของเราลงไปในพื้นที่สำหรับเหตุการณ์พายุงวงช้างเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะในซอยสุขสวัสดิ์76อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นหมู่บ้านซึ่งก็ต้องถือว่าบ้านราคาหลายล้านและเดี๋ยววันนี้จะได้บอกนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมรู้ว่าบางคนเนี่ยเขามองเห็นพายุงวงช้างเนี่ยมาไกลๆเขานึกว่าคงไม่มาถึงบ้านเราแล้วคิดว่ามันจะสลายที่ไหนได้ฮะมันพัดตามมาถึงหน้าบ้านเลยนี่คือมุมที่หนึ่งนะฮะคุณผู้ชมจะเห็นเศษที่ปลิวเนี่ยจริงๆมันเป็นหลังคา ดูนะฮะ นี่ ภาพเมื่อวานนี้เรารายงานมาส่วนหนึ่งแต่เดี๋ยววันนี้จะให้ดูของจริงทั้งหมดนะฮะว่าชาวบ้านเนี่ยหนีตายกันยังไง ไปดูคลิปที่2เกิดอะไรขึ้น
ที่2ก็เป็นพายุหมุนเหมือนกันฮะถ่ายไกลๆแต่มันเกิดขึ้นบริเวณกลางลานเลยแล้วตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่เขากำลังก่อสร้างอยู่ไอ้พวกชิ้นส่วนการก่อสร้างอุปกรณ์ที่เขาเตรียมเอาไว้ในการก่อสร้างปลิวไปตามสายลมฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายตายตาย โอ้ยมันมานี่แล้วพ่อ มันจะเลี้ยวมาบ้านเราไหม มันจะมาบ้านเราปะวะ
นี่คือแคมป์คนงานนะฮะ แล้วตรงจุดนี้จริงๆเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันมีเขาเรียกพวกตู้คอนเทนเนอร์ด้วย
ครับ
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าตู้คอนเทนเนอร์ยังปลิวได้นะฮะจากพายุงวงช้าง นี่แล้วมันหมุนตั้งแต่เมื่อกี้แคมป์คนงานแล้วมันไหลมาตรงนี้โซนนี้เนี่ยนะฮะมันเหมือนกับเป็นโซนลานดินเขากำลังก่อสร้างหมู่บ้านคุณผู้ชมดูลมพายุดิฮะมันไม่ได้คลายเลยนะฮะมันค่อยๆหมุนมาเรื่อยๆ ที่เห็นนี่คือพวกหลังคานะฮะ นี่
ลงไปข้างล่างเร็วๆลงไป
คุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นไปดูมุมที่3ไล่เรียงให้คุณผู้ชมดูหน่อยเนี่ยนะฮะมุมที่3เนี่ยจะเป็นโซนในหมู่บ้าน
พายุหมุนอยู่หน้าบ้านเลยอ่ะ
เห็นไหมฮะ
ไปไปไป หลวงพ่อฤาษีช่วยด้วยนะคะ อย่าให้มันมาตรงบ้านหนูนะนี่ตรงหน้าบ้านเลยอ่ะ โอ๊ย ให้มันไปไกลๆนะคะโอ๊ยแต่อย่าไปตรงบ้าน
นี่ครับคือเข้าใจเลยทุกอย่างที่คิดว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพเรียกชื่อหมดนะฮะตอนนี้
หมุนอยู่หน้าบ้าน
แต่ลมเอาจริงไม่ได้พุ่งมาหาคนถ่ายคลิปแต่มันออกแฉลบข้างไปดูตัวที่4นะครับ
อย่าให้มันมา
ดูนะฮะ นี่
นี่สุขสวัสดิ์76เองนะ โอ้ย โอ้ยบ้านนั้นเยอะเลยอ่ะหลังคาเปิดเยอะเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ย เสียงหอบนะตกใจ
จะเห็นว่าหลังคามันปลิวนะครับคุณผู้ชมฮะไม่ใช่เศษกระดาษแล้วขณะเดียวกันตอนนี้เหมือนกับหางลมเนี่ยมันเข้ามาใกล้ๆบ้านของคนถ่ายมันจะมีภาพมุมไกลด้วยให้คุณผู้ชมดูคู่ขนานกันนะฮะลองดูมุมไกลหน่อย ตัวที่5ครับ
ไม่ มันน่ากลัวมากเลย ไม่ มันน่ากลัวมากเลย ไม่
ครับวันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีนะครับเราลงไปในพื้นที่หมู่บ้านซอยสุขสวัสดิ์76ไปดูของจริงหน่อยนะฮะดูฮะ กำแพงไปหมดเลย ขนาดกำแพงปูนหนักๆคุณผู้ชมลองคิดดูตรงนี้มันจะมีทั้งหมู่บ้านที่สร้างแล้วแล้วคนอยู่กับแคมป์คนงานก่อสร้าง แล้วถ้าดูจากคลิปที่ลมหมุนในหมู่บ้านนี้คู่ขนานกันเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมจะพบว่าแรงลมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะรุนแรงซอยนี้เนี่ยเขาเป็นบ้านของ2ชั้นนะครับเป็นบ้านแฝดแล้วก็ทาวน์โฮมจริงๆเนี่ยมันจะมีบ้านด้วยกัน137หลังคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าแต่ละหลังเนี่ยวันนี้เราไปสำรวจเนี่ยนะฮะเดี๋ยวลองดูภาพซอยอื่นๆไปหน่อยมันมีหลายซอยเหลือเกินฮะดูฮะเข้าใจแล้วใช่ไหมฮะไอ้ที่ปลิวอยู่กลางอากาศนั่นคือหลังคาของหมู่บ้านนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีคุณผู้ชมฮะเราเดินทางไปพูดคุยกับคุณเขมจิราคุณเขมจิราบอกว่าอยู่ที่นี่มา3ปีพายุงวงช้างมาเมื่อวานนี้ตอน 4:30 น.อยู่ๆได้ยินเสียงลมและหลังจากนั้นความโชคร้ายพายุหมุนมาหาบ้านตัวเองฮะถ้าดูจากพายุที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะฮะ เจ้าตัวบอกว่าตอนนั้นพยายามตั้งสติครับไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้มาก่อนแล้วคุณผู้ชมดูบ้านกันนะฮะหลังคาไปหมดเลยถามบอกอ้าวแล้วตอนนี้จะอยู่ยังไงเขาโทรศัพท์ไปบอกกับคุณสามีบอกให้สามีไปซื้อผ้าใบมาและเนี่ยฮะสามีก็จะเอาผ้าใบเนี่ยขึงแทนหลังคาที่มันปลิวไปพร้อมกับพายุคืนนี้จะกันฝนแบบชั่วคราวซึ่งทางด้านคุณเขมจิราเองเนี่ยยอมรับเนี่ยนะครับอันนี้ต้องชื่นชมโครงการหมู่บ้านนี้เห็นบอกว่าเอาหลังคามาเปลี่ยนให้ก่อนเนี่ยฮะเห็นใช่ไหมฮะ แต่ขณะเดียวกันความเสียหายตีแล้วหลักแสนซึ่งก็ไม่มั่นใจว่าหมู่บ้านเนี่ยเขาจะช่วยเหลือขนาดไหนนี่คือพอหลังคาข้างบนเปิดเวลาฝนตกน้ำก็จะซึมลงฝ้าดูความเสียหายนะฮะนี่คือบ้านทั้งหมด ลองฟังเสียงเจ้าตัวหน่อยเพราะไม่คิดว่าเมืองไทยแถวสุขสวัสดิ์จะเจอแบบนี้
ใช่ค่ะตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคย
อืม
ค่ะ
เรามาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วอะคะพี่
3 ปีได้แล้วค่ะ
3 ปีก็ไม่เคยเกิดแบบนี้เลย
ใช่ไม่เคยค่ะใช่ค่ะคือ ตอนนั้นพอเกิดปุ๊บก็คือรีบตั้งสติแล้วก็รีบโทรหาแฟนนะคะแล้วก็แฟนเนี่ยก็รีบกลับมาแล้วก็มาช่วยกันแล้วก็คิดแผนสองเอาไว้ว่า หลังคาเนี่ยไปหมดแล้วถ้าฝนตกช่วงนี้หน้าฝนด้วยเราจะทำยังไงก็เลยตัดสินใจไปซื้อผ้าใบซึ่งก็เกือบหมื่นนะคะที่ไปซื้อเพื่อที่จะเอาแบบว่าหนักให้เป็นเบาไปก่อนแต่รู้อยู่แล้วว่าไม่สามารถที่ควบคุมน้ำได้ ค่ะแล้วยิ่งเมื่อคืนด้วยฝนตกมาด้วยยิ่งซ้ำกระหน่ำใหญ่เลย ทางโครงการเขาก็ให้ความช่วยเหลือเร็วอยู่นะคะก็คืออันดับแรกเลยอ่ะเขาก็มาช่วย support ในส่วนของเรื่องหลังคาก่อน
นี่ต้องชื่นชมนะฮะหมู่บ้านอะไรนะอันนี้คือพอหมู่บ้านดีก็ต้องชมเขาหน่อยนะฮะ
บ้าน ดิสทริกฮะ
อะไรนะ
ดิสทริกของสุขสวัสดิ์76ครับ
นี่ เพราะฉะนั้นคือไม่ใช่นะครับบางทีเราทำข่าวเราก็เคยเจอหมู่บ้านที่มีปัญหากับชาวบ้านเวลาเกิดอะไรแล้วเหมือนไม่ดูแลอันนี้ขนาดเกิดภัยธรรมชาติหมู่บ้านหาหลังคามาให้เลยก็เป็นความโชคดีเนี่ยนะฮะแต่ว่าส่วนที่เหลือต้องไปดูว่าประกันจะรับผิดชอบไหมคุณผู้ชมฮะวันนี้นอกจากหลังนี้แล้วเราเดินทางไปดูแคมป์คนงานหน่อยไหมฮะเพราะเมื่อกี้มันจะมีภาพที่เห็นว่าตรงแคมป์คนงานเนี่ยที่มันเป็นที่โล่งๆเดี๋ยวลองเปิดคลิปคู่ขนานกันไปด้วย ปรากฏว่าวันนี้พอเราเดินทางไปถึงชื่อว่าคุณตากสินเนี่ยฮะคุณผู้ชมเห็นตู้คอนเทนเนอร์ไหมฮะนี่มันขยับแล้วนะฮะ คือมันถูกลมพายุเนี่ยพัดเขยื้อนตู้คอนเทนเนอร์จนกระทั่งย้ายจุดได้ดูดิฮะถอนตู้คอนเทนเนอร์ทั้งตู้เลยแสดงว่าพายุกับความแรงของลมเนี่ยมันสูงมากคุณตากสินบอกเลยเนี่ยนะครับบอกว่าตอนนั้นหูยรถพังเละเลยฮะ เขาหนีใช่ไหมไอ้หนีไปไหน
ใช่ฮะ เจ้าตัวเองบอกว่าหนีลงไปในโอ่งฮะโอ่งน้ำนี่แหละเบื้องต้นเองตัวเองบอกว่าตอนนั้นพอเห็นเหตุการณ์แล้วก็ตกใจไม่รู้จะทำยังไงจะวิ่งหนีก็กลัวพายุมันจะมาหาตัวสุดท้ายเลยตัดสินใจหนีลงโอ่งฮะแล้วก็เบื้องต้นเองเห็นบอกว่าตรงจุดนี้มีทั้งบริเวณเรื่องของกำแพงแล้วก็ผนังหลังคาคอนเทนเนอร์ปลิวล้มระเนระนาดรถก็ได้รับความเสียหายบอกมูลค่าถ้าเกิดตีตอนนี้นะนับล้านบาทนะฮะ
คุณผู้ชมฮะขณะเดียวกันคุณตากสินยังบอกด้วยนะครับว่าตัวเองยอมรับเนี่ยนะว่าตกใจมากคุณผู้ชมรู้ไหมตอนที่มันลมมันหอบข้าวของของพี่น้องที่เขาทำงานก่อสร้างแม้กระทั่งเสื้อเขายังคว้าไม่ทันเลยนะฮะเพราะลมมันหอบไปหมดฟังเสียงคุณตากสินหน่อยฮะ
หมุนยังไงไม่รู้ครับ หมุนแบบ สิ่งของที่อยู่ใต้มันคือมันเอาขึ้นไปหมดเลยครับ
เรา
มันก็ลอยมาแล้วก็ถังทงถังแท็กถังใหญ่ดำๆลงน้ำ มองข้างบนครับ เห็นอะไรอยู่ข้างบน กลัวมันจะหล่นใส่เอาครับก็เลยวิ่งเข้านู่นก่อนสโมสร ก็ค่อนข้างลำบากนะครับไปนอนใต้สโมสรที่เขาสร้างใหม่ครับ
แรงจริงๆ
เยอะไหมพี่
เยอะครับแต่ก่อนเป็นแคมป์เห็นไหมครับมันล้มอยู่นะ
ขอดูคลิปแคมป์คนงานหน่อยนะฮะนี่ที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะ ดูดิฮะ โอ้โห นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะ ตู้คอนเทนเนอร์รถยังปลิวเลย
ไปแล้วแคมป์ต่อไปครับเจอเปล่าครับแคมป์ต่อไป
ไหม นี่ฮะ เดี๋ยวต้องขอแก้ไขนิดนึงเมื่อกี้พี่ก่อสร้างเนี่ยคุณผู้ชมฮะแกหนีไปอยู่ที่สโมสรดูดิฮะนั่นตรงตู้คอนเทนเนอร์ใช่ไหม
น่ากลัวมากเลย ไม่เคยเจอครับอย่างนี้ไม่เคยเจอครับ
แล้วก็มีรถแบ็คโฮจอดอยู่ใกล้ๆด้วย
แรงจริงๆครับผมบอกได้เลยลองแรงจริงๆ
นี่ไหนขอเปิดแคมป์เขาให้ดูคู่ขนานกันหน่อย คุณผู้ชมฮะจากเหตุการณ์นี้ ดูดิฮะแล้วเมื่อกี้เห็นซากรถใช่ไหม ที่ล้มระเนระนาด ล่าสุดวันนี้ฮะคนที่ต้องหนีลงโอ่งชื่อว่าพี่สมชายพี่สมชายเล่าให้เราฟังว่าพายุหมุนมาหลังคาปลิว
พายุน่ากลัวมากครับ
นี่ แล้วเจ้าตัวบอกว่าตอนนั้นอยู่กับหลานภายในบ้านกำลังนั่งดูทีวีกันอยู่ยอมรับนะครับผู้ชมฮะว่าเอ๊ะจะทำยังไงปกตินี่ด้วยความเคารพนะฮะเราเคยจะดูหนังผีใช่ไหมผีมาแล้วลงตุ่มครั้งนี้ก็ต้องลงตุ่มเหมือนกันฮะแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่าความที่เขาตกใจอุ้มลูกจูงหลานฮะเขาเห็นว่าต้นโน้นต้นไม้มันปลิวสังกะสีปลิวหมดแล้ว ตัวเองก็เลยตัดสินใจฮะไปหลบอยู่ตรงบริเวณตุ่มเพราะไม่รู้จะซ่อนตรงไหนประกอบกับคิดว่าเอาหรอว่าถ้าหลบอยู่ตรงบริเวณหลังตุ่มเนี่ยอย่างน้อยลมมันคงไม่หิ้วตุ่มไป
อืม
นี่ฮะเจ้าตัวยอมรับเนี่ยนะครับว่าพายุแรงมากเนื้อเขาเรียกอะไรเนื้อตัวผมเนี่ยโดนดินเนี่ยนะฮะเหมือนกับหอบมาโดนตัวผมประมาณ5นาทีเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเดี๋ยวลองกลับไปดูบ้าน โอ้โห5นาทีนะครับคุณผู้ชมฮะ เหลือสภาพแค่นี้เลย ถามบอกแล้วพี่สมชายอยู่ยังไงดูฮะนี่5นาทีผมคงจะต้องไปนอนบ้านญาติสิ่งที่กลัวที่สุดคือฝนจะตกซ้ำตอนนี้กลัวอีกก็คือไฟช็อต คุณผู้ชมรู้ไหมน่าสงสารมากเลยอ่ะเพราะว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยเขาเก็บของไม่ทันเลยนะฮะ เกิดมาไม่เคยเจอเพิ่งเคยเห็นเหตุการณ์ครั้งนี้กับตัวเองลองฟังเสียงพี่สมชายดูหน่อยฮะ
โอ้โหมันเสียงเปี้ยไปหมดเลย เสียงแบบมันเหมือน อะไรมันมาสักอย่างอะ ตัวผมเนี่ยมีแต่ดินทั้งนั้นเลยผมหมอบอยู่เนี่ย ประมาณ5 นาทีอะพอไปแล้วเนี่ยผมเงยมาเนี่ยผม ไปไม่เป็นอะ มองเห็นบ้าน ท้ายบ้านเละเทะหมดเลยเดินน้ำตาร่วงเลยกลับบ้าน มันความเสียหายหลังบ้านกับหลังคาเนี่ยก็อยู่ในหลักหมื่นนะเพราะมันเป็นเมทัลชีทกับโครงเหล็กทั้งหมด กังวลว่า ฝนตกมาเนี่ยมันจะอยู่กันไม่ได้ตอนนี้ข้างบนมันรั่วหมดเลย สำนักงานเขตเขาก็ให้ไปแจ้งความคือเขาคงมีขบวนการอะไรของเขานะ ไปแจ้งความไปอะไรต่ออะไร แต่ผมก็ไม่เห็นว่าเขาจะมีเจ้าหน้าที่เขามาดูหรือเปล่าเขาอาจจะยุ่งหลายๆบ้านอะไรก็ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะฮะหลังจากนี้ก็คงจะต้องหาเงินซ่อมบ้านคุณผู้ชมฮะเรากลับมานอกจากเรื่องของ โอ้โห ต้นไม้ก็ไม่เหลือ
ฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin Tiwi. Amarin Tiwi.